คืนนี้ฟ้าสว่างไม่เหมือนทุกคืนเสียงฟ้าไม่ใช่เพียงเสียงธรรมชาติ แต่คือคำเตือนที่หมอปลายพูดไว้ชัดเจนฟ้ากำลังเตือนมนุษย์อีกครั้งครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแต่เป็นสัญญาณครั้งใหญ่ที่สุดที่บอกให้เราหยุดมองเข้าไปข้างในและเตรียมใจรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น หมอปลายเตือนว่าฟ้าไม่ได้เตือนเพียงเพื่อให้หวาดกลัวแต่เพื่อให้เราตื่น รู้ทุกความสั่นสะเทือนทุกเสียงฟ้าที่ดังก้องคือกระจกสะท้อนใจมนุษย์หากใจยังเต็มไปด้วยโลภโกรธและหลงภัยพิบัติภายนอกก็จะหนักหน่วงยิ่งขึ้นแต่ถ้าใจสงบมีสติและฟังเสียงธรรมโลกจะไม่ทำร้ายเรา ในค่ำคืนนี้ข้อมูลที่หมอปลายเตือนมานั้นกลับมาชัดเจนกว่าครั้งใดๆเธอชี้ชัดถึงสัญญาณที่ฟ้าเตือนมนุษย์ต้องฟังอย่างตั้งใจเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กไม่ใช่แค่เหตุการณ์ธรรมดาแต่เป็นครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเรา ทุกครอบครัวทุกชุมชนทุกคนที่ยังอยู่บนโลกนี้ต้องเตรียมตัวให้พร้อมฟังให้ลึกเข้าใจให้ชัดเพราะฟ้าไม่เพียงสั่นเพื่อเตือนแต่มันสั่นเพื่อให้เรากลับมามีสติมีศีล และมีความเข้าใจในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต แต่ภัยที่แท้จริงไม่ได้มาจากฟ้าไม่ได้มาจากน้ำหากแต่มาจากใจคนที่ยังไม่พร้อมเศรษฐกิจยังทรุดหนักคนตกงานมากมายผู้คนเหนื่อยจนลืมมองฟ้าหมอปลายเตือนว่าเมื่อทองคำเริ่มขึ้นอีกครั้งคือสัญญาณว่าโลกกำลังเปลี่ยนขั้วเธอพูดด้วยน้ำเสียงสงบแต่แฝงความเยือกเย็นเหมือนรู้ว่าสักวันสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริง บางคนไม่เชื่อบางคนหัวเราะเยาะแต่บางคนเริ่มเก็บข้าวของเตรียมน้ำเตรียมใจเพราะรู้ว่าการเตรียมพร้อมไม่เคยทำร้ายใครโลกอาจกำลังหมุนกลับไปยังจุดที่ธรรมชาติต้องการให้มนุษย์เรียนรู้ว่าความสะดวกสบายไม่ใช่ความมั่นคงและสิ่งเดียวที่จะพาเรารอดคือศรัทธาในความดี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะนี่ไม่ใช่คำทำนายเพื่อสร้างความกลัวแต่คือเสียงสะท้อนจากฟ้าเพื่อให้คนได้คิดว่าหากวันหนึ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจริงใครจะเป็นผู้ยืนหยัดด้วยใจมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่หนีแต่ยืนรับมือด้วยสติและศรัทธาในความดี คำถามคือคุณพร้อมจะฟังหรือยังว่าฟ้ากำลังจะพูดอะไรกับแผ่นดินไทยในปลายปีนี้ เช้าวันหนึ่งของเดือนตุลาคมปี 2568 ฟ้าครึ้มคล้ายมีบางสิ่ง กำลังจะเปลี่ยนโลกดูช้าลงเสียงนกร้องแผ่วเบาเสียงฟ้าคำรามไกลๆดั่งจังหวะหายใจของแผ่นดินก่อนพายุใหญ่จะมาหลายคนยังคงใช้ชีวิตตามปกติแต่ในใจของใครบางคนกลับมีความรู้สึกประหลาดเหมือนฟ้ากำลังบอกอะไรบางอย่างที่มนุษย์ฟังไม่ออก หมอปลายได้ออกมาพูดอีกครั้งในช่วงกลางปีเสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่นบอกว่า ปลายปีนี้อย่าชะล่าใจ เธอพูดถึงภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นซ้ำจากอดีตน้ำจะมาอีกครั้งแผ่นดินจะสั่นอีกครั้งและบางอย่างใต้ผิวน้ำกำลังจะตื่น หลายคนอาจฟังผ่านแต่คำพูดนั้นกลับค้างอยู่ในใจของผู้ที่เคยผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปี 2554 มาก่อนเหมือนฝันร้ายเก่ากำลังวนกลับมาอีกครั้งภาพอยุธยาที่เคยสงบกลายเป็นเพียงความทรงจำน้ำเอ่อท่วมวัดเก่าถนนกลายเป็นคลองเรือคือยานพาหนะเดียวที่เหลือผู้คนหนีขึ้นชั้นสองของบ้านเฝ้ามองหลังคาบ้านข้างๆจมหายไปต่อหน้า หมอปลายพูดชัดว่าน้ำจะมาในพื้นที่เดิม คำว่าพื้นที่เดิมกลายเป็นเสียงสะท้อนที่คนทั้ง3จังหวัดอยุธยาราชบุรีและสุพรรณบุรีจำฝังใจ ฝนที่ตกในเดือนกันยายนเริ่มแรงขึ้นเกินฤดูกาลเขื่อนใหญ่เริ่มเต็มเร็วกว่าปกติเจ้าหน้าที่ออกประกาศเตือนอย่างเป็นทางการแต่เสียงฝนที่กระหน่ำหลังคาในยามค่ำคืนกลับกลบทุกเสียงเตือน เม็ดน้ำกลายเป็นเสียงกลองแห่งชะตากรรมบางคนเริ่มนอนไม่หลับเมื่อได้ยินข่าวว่าน้ำเหนือเพิ่มระดับความกลัวไม่ได้มาจากความไม่เคยเจอแต่เพราะครั้งนี้ไม่มีใครรู้ว่ามันจะหยุดที่ตรงไหน คำว่าน้ำท่วมสูง 3-4 เมตร อาจฟังดูเป็นตัวเลขธรรมดาแต่สำหรับคนที่เคยเห็นบ้านจมทั้งหลังมันคือความทรงจำที่ไม่มีใครอยากนึกถึงความสูญเสียไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินแต่อยู่ในสายตาของคนที่เห็นทุกอย่างหายไปโดยทำอะไรไม่ได้เลย หมอปลายพูดเพียงสั้นๆว่าอย่าประมาทแต่คำนั้นกลับดังยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่าทั้งฟ้า ในกรุงเทพผู้คนอาจยังมั่นใจในคันกั้นน้ำ และระบบระบายน้ำใหม่ที่สร้างขึ้นหลังปี 2554 แต่ธรรมชาติไม่เคยถามว่าใครพร้อมหรือไม่มันเพียงทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบงันลมเหนือเริ่มเปลี่ยนทิศฝุ่น จากตะวันตกเฉียงเหนือเคลื่อนเข้ามาเร็วกว่าปกติ และในขณะที่ผู้คนกำลังจับตาเศรษฐกิจที่ทรุดหนักไม่มีใครรู้เลยว่าภัยครั้งใหม่ กำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆราวเงาในความมืดเสียงฟ้าในเดือนตุลาคมปีนั้นไม่เหมือนเสียงฟ้าที่เคยรู้จักมันดังลึกดังก้องเหมือนมีชีวิต หมอปลายเคยพูดในคลิปหนึ่งว่าฟ้าเตือนก่อนทุกครั้งแต่มนุษย์ไม่เคยฟัง คำพูดนั้น ทำให้คนจำนวนไม่น้อยเริ่มหันกลับมามองท้องฟ้าอีกครั้งเหมือนต้องการหาคำตอบจากสิ่งที่ไม่มีคำพูดแต่สื่อสารด้วยพลังของธรรมชาติแทนคำใดๆในวัดเก่าแห่งหนึ่งกลางอยุธยาพระเถระผู้เงียบขรึมมองท้องฟ้าอย่างสงบท่านกล่าวเบาๆว่า ทุกอย่างล้วนมีเหตุเมื่อเหตุพร้อมผลก็ต้องเกิดเสียงนั้นสะท้อนถึงหลักธรรมที่คนลืมไปว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ว่ามนุษย์จะสร้างกำแพงสูงเพียงใดหากใจยังเต็มไปด้วยความประมาทกำแพงนั้นก็ไม่ต่างจากกระดาษบางๆต่อพลังของกรรมเก่า หลายสำนักข่าวเริ่มหยิบคำทำนายของหมอปลายมาพูดถึงอีกครั้งบ้างเชื่อบ้างแค่อยากฟังแต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ความรู้สึกประหลาดที่กำลังแผ่ซ่านไปทั่วผู้คนเริ่มพูดถึงภัยพิบัติในวงสนทนาร้านกาแฟที่เคยคุยเรื่องหุ้นกลายเป็นวงที่พูดถึงทองคำและการถือครองทรัพย์สิน เธอเตือนว่าอย่าขายทองในปีนี้เพราะราคาจะดีขึ้นอีกครั้งในช่วงที่โลกสับสนหลายคนหัวเราะ แต่ในใจลึกๆกลับรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น และเมื่อฟ้าร้องครั้งใหญ่ในเดือนตุลาคมเสียงนั้นไม่ใช่แค่พายุแต่เป็นเหมือนเสียงของแผ่นดินที่เตือนอีกครั้งว่าทุกสิ่งที่หมอปลายเคยพูดไว้กำลังเริ่มต้นทีละน้อย ผู้คนเริ่มแชร์ภาพน้ำท่วมขังในบางพื้นที่เสียงเตือนเริ่มดังชัดขึ้นบนโซเชียลนี่แค่เริ่มต้นคือข้อความใต้ภาพเหล่านั้น แต่ท่ามกลางความกลัวและข่าวสารที่ถาโถมยังมีบางคนที่กลับสงบนิ่งเขารู้ว่าธรรมชาติไม่เคยโหดร้ายเกินเหตุมันเพียงสะท้อนพฤติกรรมของมนุษย์กลับมาเท่านั้นหากคนไม่รู้จักพอฟ้าก็ต้องสอนให้รู้จักสูญเสียหากคนไม่รู้จักเมตตาแผ่นดินก็ต้องสอนให้สำนึก หมอปลายเคยพูดไว้ว่าภัยพิบัติไม่ได้มาล้างคนดีแต่มาล้างใจคนให้กลับมาดี และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่เธอไม่เคยพูดด้วยความหวาดกลัวแต่พูดด้วยน้ำเสียงแห่งการเตือนสติ ค่ำคืนนั้นฟ้าเปิดออกชั่วครู่ก่อนจะปิดอีกครั้งแสงฟ้าผ่าฉายลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนแผ่นดินกับฟ้ากำลังสื่อสารกันในภาษาที่มนุษย์ไม่เข้าใจเสียงพระสวดจากวัดแว่วมาไกลๆผสมกับเสียงลม และฝนกลายเป็นท่วงทำนองที่ทั้งขลังและวังเวง ในความเงียบนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดชั่วขณะเหมือนเวลาหยุดฟังเสียงเตือนจากฟ้าจริงๆและในความเงียบงันนั้นเองมีเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจของผู้ฟังทุกคนเสียงที่ถามเบาๆแต่หนักแน่นว่าฟ้าเตือนแล้วมนุษย์พร้อมจะฟังหรือยัง ปลายเดือนกันยายนถึงตุลาคมปี 2568 ฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องไม่หยุด มานานเกือบ2 สัปดาห์ทำให้ทุกสายตาเริ่มเงียบงันเขื่อนเจ้าพระยาแต่ระดับวิกฤตเสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นเป็นระยะเสียงประกาศผ่านหอกระจายข่าวในหมู่บ้านเริ่มถี่ขึ้นทุกวัน โปรดระมัดระวังเตรียมอพยพหากน้ำเพิ่มขึ้นอีก1 เมตรประโยคนั้นกลายเป็นเสียงที่สะท้อนอยู่ในใจคนทั้งเมือง น้ำเริ่มเอ่อจากคันนาไหลเข้าสู่ถนนสายเล็กๆทีละน้อยบ้านเรือน ที่เคยอยู่สูงกลับถูกล้อมด้วยสายน้ำที่ไม่มีใครห้ามได้ ในอยุธยาเสียงเรือยนต์เริ่มแทนเสียงรถยนต์ถนนหน้าวัดกลายเป็นคลองลึกเด็กๆที่เคยวิ่งเล่นในลานวัดต้องนั่งอยู่บนแพไม้พระภิกษุใช้บาตรเก่าเป็นภาชนะตักน้ำออกจากกุฏิที่ท่วมถึงหน้าอกข้าวของในบ้านลอยกระจัดกระจายเหมือนของไร้ชีวิต กลิ่นน้ำขุ่นคลั่งผสมกลิ่นดินใหม่ที่เพิ่งถูกพลิกความชื้นแผ่ซ่านไปทั่วเสียงฝนกระทบหลังคาเหมือนกรองฟ้าฟาดไม่หยุด ผู้คนเริ่มตระหนักแล้วว่าคำเตือนของหมอปลายไม่ได้เป็นเพียงคำพูดในอินเทอร์เน็ตอีกต่อไปเธอเคยบอกไว้ว่าน้ำจะมาใน พื้นที่เดิม และตอนนี้ทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือภาพซ้ำของปี 2554 เพียงแต่รุนแรงกว่ากว้างกว่าและยาวนานกว่า น้ำไหลเข้าวัดพระศรีสรรเพชญเอ่อถึงบันไดองค์พระปรางใหญ่ เหลือเพียงยอดที่โผล่พ้นน้ำราวสัญลักษณ์ของอดีตที่ยังหายใจอยู่ท่ามกลางคลื่น กลางค่ำคืนหนึ่งเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเหนือแม่น้ำเจ้าพระยาแสงวาบสะท้อนบนผืนน้ำที่ปั่นป่วนลมแรงพัดเอาหลังคาบ้านปลิวหายไปในพริบตาผู้คนหนีขึ้นชั้นสองถือรูปบาปบุรุษไว้แน่นเพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่เหลือจากอดีต ชายชราในหมู่บ้านพูดเบาๆกับตนเองว่า น้ำครั้งนี้ไม่ได้มาเพื่อล้างชีวิตแต่มาเพื่อล้างใจ คำพูดนั้นแม้ไม่มีใครได้ยินแต่ดูเหมือนฟ้าจะฟังอยู่ ราชบุรีและสุพรรณบุรีเริ่มเข้าสู่สภาพเดียวกันถนนกลายเป็นแม่น้ำบ้านกลายเป็นเกาะผู้คนกลายเป็นเงาเล็กๆที่ลอยอยู่บนแพพื้นที่เงียบสงัดมีเพียงเสียงลมกับเสียงน้ำที่สอดประสานกันเหมือนโลกกำลังหายใจช้าๆอย่างเหนื่อยอ่อน ผู้คนที่เคยมั่นใจในเทคโนโลยีและเขื่อนป้องกันน้ำกลับต้องยอมรับว่าไม่มีสิ่งใดหยุดธรรมชาติได้เมื่อถึงเวลา สายน้ำในปีนี้ไม่เหมือนทุกปีมันไม่ได้มาอย่างรวดเร็วแต่มาอย่างมั่นคงและไม่ยอมหยุดเหมือนกำลังทวงคืนสิ่งที่เป็นของมัน น้ำท่วมครั้งนี้สูงถึง 3-4 เมตร ในบางจุดบ้านหลายหลังหายไปทั้งหลังเหลือเพียงหลังคาและยอดต้นมะม่วงที่ชูขึ้นเหนือน้ำราวสัญลักษณ์ของความทรงจำในค่ำคืนที่ฟ้าไม่ปราณี เสียงสวดมนต์จากวัดกลางน้ำดังขึ้นจากลำโพงเก่าเสียงพระสวดบทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ผสมกับเสียงน้ำไหลกลบทุกสิ่ง จนกลายเป็นบทเพลงแห่งการยอมรับ สายฟ้าที่แหวกฟ้าทุกครั้งเหมือนคำเตือนซ้ำๆว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง แม้แต่แผ่นดินที่เรายืนอยู่ก็อาจกลายเป็นสายน้ำในวันพรุ่งนี้ ข่าวสารในโลกออนไลน์เริ่มแพร่กระจายคลิปน้ำท่วมอย่างรวดเร็ว ภาพจากโดรนเผยให้เห็นเมืองอยุธยาเหมือนเมืองใต้น้ำที่ยังมีชีวิตวัดเก่า พระพุทธรูป และบ้านโบราณโผล่พ้นน้ำราวเกาะกลางทะเล เสียงคนบรรยายในคลิปพูดเบาๆว่านี่คือคำเตือนจากฟ้าที่หมอปลายพูดถึงผู้ชมหลายล้าน คนรู้สึกขนลุกไม่ใช่เพราะภาพน่ากลัวแต่เพราะมันคือสิ่งที่เธอพูดไว้นานหลายเดือนก่อนทุกอย่างจะเกิดขึ้นจริง แต่ในความมืดมิดของสายน้ำก็ยังมีแสงเล็กๆแห่งความเมตตาคนไทยยังคงช่วยเหลือกัน โดยไม่ลังเลเรือเล็กของชาวบ้านกลายเป็นสะพานชีวิตสำหรับผู้สูงอายุที่ติดอยู่ในบ้านวัดกลายเป็นที่พักพิงศาลากลางน้ำกลายเป็นศูนย์แจกข้าวน้ำใจหลั่งไหลเหมือนน้ำท่วมไม่มีขอบเขตไม่มีชนชั้น เมื่อความทุกข์มาเยือนพร้อมกันความดีในใจมนุษย์ก็กลับมาอย่างแท้จริงฟ้าส่งน้ำมาเพื่อสอนมนุษย์ว่าไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าโลกธรรมชาติไม่เลือกว่าจะลงโทษใครแต่มันเพียงปรับสมดุลในแบบของมัน เสียงของหมอปลายที่เคยดังในคลิปออนไลน์ถูกเปิดซ้ำในโทรศัพท์หลายเครื่องในหมู่บ้านเธอพูดว่า จงอยู่กับศีลอย่าประมาทเพราะทุกสิ่งเริ่มจากใจ คำพูดนั้นทำให้หลายคนหยุดโทษโชคชะตาแล้ว หันมาสวดมนต์กลางน้ำที่เอ่อถึงบันไดบ้านภาพของพระรูปหนึ่งที่พายเรือแจกอาหารให้ชาวบ้านในยามค่ำกลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ไปทั่วประเทศ ใต้แสงไฟสีส้มจากโคมเล็กๆที่สะท้อนกับผืนน้ำพระยิ้มสงบเหมือนรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือธรรมดาของโลกน้ำท่วมไม่ได้ทำลายศรัทธาแต่กลับชะล้างให้ใจคนสะอาดขึ้น หลายครอบครัวที่เคยอยู่ห่างเหินกลับมารวมตัวกันในบ้านหลังเดียวเพื่อเฝ้าดูน้ำที่เพิ่มขึ้นทีละน้อยเสียงหัวเราะแผ่วๆผสมกับเสียงฝนกลายเป็นความอบอุ่นแปลกประหลาดท่ามกลางความทุกข์ไม่มีใครรู้ว่าน้ำจะลดเมื่อใดแต่ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าการมีกันและกันสำคัญกว่าการมีทุกสิ่ง กลางคืนหนึ่งฟ้าเปิดออกหลังฝนหยุดตกดาวส่องแสงเหนือสายน้ำเงียบสงบผู้คนเงยหน้ามองฟ้าเหมือนจะถามว่าพอหรือยัง และในความเงียบนั้นพวกเขาเหมือนได้ยินคำตอบจากลมที่พัดผ่าน เพราะใจมนุษย์ยังไม่พร้อมจะฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแต่คือการเตือนให้มนุษย์รู้จักหยุดวิ่งช้าลงมองฟ้าและฟังเสียงของแผ่นดินอีกครั้ง เมื่อฟ้าเริ่มพูดด้วยน้ำมันไม่ได้ต้องการทำลายแต่ต้องการให้เราเริ่มฟังและในสายน้ำที่กลืนเมืองนั้นเองสะท้อนภาพของความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ธรรมชาติไม่ได้ลืมใครมันเพียงรอวันที่มนุษย์จะหยุดลืมตัวเอง หลังจากสายน้ำค่อยๆลดลงความเงียบแปลกประหลาดปกคลุมทั่วแผ่นดินเสียงระฆังในวัดที่เคยดังทุกเช้าเริ่มกลับมา แต่ในความสงบนั้นกลับมีบางอย่างสั่นอยู่ลึกๆใต้พื้นดินเหมือนแผ่นดินกำลังเตือนว่ายังไม่จบ ปลายเดือนพฤศจิกายน 2568 หมอปลายออกมาพูดอีกครั้งในคลิปใหม่เธอพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งกว่าครั้งก่อนบอกว่าอย่าประมาทกับสิ่งที่มองไม่เห็นครั้งต่อไปอาจไม่ใช่น้ำแต่เป็นธาตุที่คนมองข้ามคือดินไฟและลม หลายคนฟังแล้วเฉยแต่ในคืนถัดมาพลาดหัวข่าวแรกในเช้าวันรุ่งขึ้นคือแผ่นดินไหวขนาด 5.8 ที่ภาคเหนือสะเทือนไปถึงกรุงเทพ มันเริ่มในยามดึกเสียงกระจกบางบานสั่นเบาของบนชั้นตกลงมาพร้อมเสียงดังแกรกแม้จะไม่นานแต่พอให้หัวใจทุกคนเต้นแรง ผู้คนบางส่วนวิ่งออกจากบ้านมองท้องฟ้าที่มืดสนิทเหมือนจะถามว่าทำไมโลกถึงไม่ยอมหยุดสั่น สุนัขหอบขึ้นพร้อมกันราวกับรู้ว่าแผ่นดินยังไม่สงบเช้าวันต่อมาภาพข่าวตึกบางแห่งแตกร้าวเสาไฟล้มบ้านเรือนเสียหายเล็กน้อยแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความเสียหายคือความรู้สึกไม่มั่นคงที่แผ่เข้ามาในใจคนทั้งประเทศ หมอปลายเคยเตือนว่าจะมีแรงสั่นสะเทือนพอให้ของตกจากที่สูงและมันก็เกิดขึ้นจริงอย่างกับบทซ้ำในคำพูดของเธอคนเริ่มกลับไปเปิดคลิปเก่าอีกครั้งฟังซ้ำทุกคำพร้อมเสียงสะท้อนในหัวว่านี่คือการเตือนครั้งต่อไป ไม่กี่วันต่อมาสำนักข่าวต่างประเทศรายงานเหตุการณ์ประหลาดกลางทะเลอันดามันนักวิทยาศาสตร์ ตรวจพบแรงสั่นสะเทือนคล้ายการเคลื่อนไหวของภูเขาไฟใต้น้ำลึกลงไปใต้พื้นมหาสมุทรราว700 กิโลเมตรจากชายฝั่งพังงาไม่มีใครกล้ายืนยันว่าเป็นการปะทุจริงหรือไม่แต่ภาพจากดาวเทียมแสดงให้เห็นฟองอากาศขนาดมหึมาพุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำพร้อมรอยแตกบางอย่างที่ขยายออกอย่างช้าๆบนพื้นทะเล ข่าวนี้แพร่ไปอย่างรวดเร็วผู้คนเริ่มพูดถึงคำทำนายของหมอปลายที่เคยกล่าวว่าใต้ท้องทะเลไทย ยังมีพลังที่หลับไหลและมันจะขยับในปีนี้บางคนกลัวบางคนไม่เชื่อแต่ทุกคนเริ่มมองฟ้าและน้ำด้วยสายตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในค่ำคืนหนึ่งเมื่อเรือสินค้าขนาดใหญ่แล่นออกจากท่าเรือแหลมฉบังไฟฟ้าในเรือดับวูบก่อนเกิดการระเบิดกลางทะเลเสียงดังสะเทือนทั่วชายฝั่งลูกไฟสีอมพุ่งขึ้นกลางความมืดสะท้อนกับผิวน้ำเหมือนดวงอาทิตย์กลางคืนผู้คนริมทะเลได้ยินเสียงคลื่นกระแทกฝั่งไม่มีใครรู้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเพราะแรงสั่นใต้ทะเลที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์นั้นถูกจดจำเป็นวันที่ฟ้าไฟลุก เสียงจากผู้รอดชีวิตเล่าว่าก่อนระเบิดเราได้ยินเสียงต่ำๆคล้ายเสียงคำรามจากใต้ทะเลประโยคนั้นสะท้อนกลับไปยังคำเตือนของหมอปลายที่ว่าใต้ผิวน้ำจะไม่ใช่แค่น้ำแต่คือสิ่งที่อยู่ใต้ผิวน้ำ เมื่อภาพซากเรือขนาดยักษ์ย้ายลอยอยู่กลางทะเลพร้อมควันดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าผู้คนเริ่มเชื่อว่าบางทีโลกกำลังพูดกับเราเพียงแต่เราไม่เข้าใจภาษาแต่ถึงอย่างนั้นธรรมชาติก็ยังแสดงความเมตตาเพราะทุกครั้งที่มันสั่นมันยังให้โอกาสมนุษย์กลับมาฟัง เมืองใหญ่เริ่มจัดซ้อมอพยพโรงเรียนสอนเด็กให้รู้จักที่ปลอดภัยยามแผ่นดินไหววัดเปิดสวดมนต์ทุกคืนผู้คนหันมาพูดถึงกรรมและผลของการกระทำไม่ใช่เพียงการพยากรณ์แต่เป็นการตระหนักว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงกันฟ้าสั่นสะเทือนคือเสียงเตือนของโลกก่อนที่จะลงโทษมนุษย์จะฟังหรือไม่ขึ้นอยู่กับใจหมอปลายกล่าวว่าธรรมชาติไม่เกลียดมนุษย์แต่ไม่ปกป้องผู้ที่ไม่เคารพมัน ค่ำคืนหลังเหตุเรือระเบิดทะเลสงบฟ้าไร้ลมดาวพร่างพรายแต่ใต้ความสงบคือพลังอันมโหฬารที่พักอยู่ราวสัตว์ใหญ่ที่กำลังหลับผู้คนบางส่วนกลับบ้านต่างจังหวัดกลับหาวัดและธรรมาราวกับสัญชาตญาณเรียกให้กลับจุดเริ่มต้นพระอาจารย์กล่าวว่าแผ่นดินสั่นไม่ได้น่ากลัวเท่าใจคนที่สั่นถ้าใจมั่นฟ้าก็หยุดไหวได้ คำพูดนี้กลายเป็นข้อความปลอบโยนในวันที่ไม่มั่นคง เพราะภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดคือความกลัวในใจฟ้าดินน้ำลมสื่อสารกับมนุษย์เตือนให้รู้จักขอบคุณชีวิตเสียงสวดมนต์ดังพร้อมเสียงฟ้าราวโลกทั้งใบกำลังภาวนาไม่ใช่โชคหรือต้องสร้างความกลัวแต่เพื่อให้มนุษย์กลับมามีสติขอบคุณและฟังเสียงของธรรมชาติ หลังฟ้าเงียบโลกยังไม่เหมือนเดิมตลาดเงียบแผ่นดินหยุดไหวแต่ใจคนยังสั่นเศรษฐกิจทรุดเหมือนเรือกลางทะเลทุกคนมองหาทิศทางหมอปลายเคยเตือนว่าการฟื้นฟูไม่ง่ายผู้คนเริ่มลดใช้เงินขายของเก็บเงินสดร้านทองยังมีคนเข้าเพราะทองคงค่าแม้ ในยามวิกฤตความเข้าใจในธรรมะและความสงบในใจคือสิ่งที่จะช่วยให้ก้าวผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ คำพูดที่ว่า 48 ถึง 49 000 ให้ถือไว้ก่อนอย่าขายกลายเป็นเหมือนแสงเล็กๆในความมืดผู้คนเริ่มมองทองคำไม่ใช่แค่เครื่องประดับแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงทองคือสิ่งเดียวที่ไม่ผุพังตามกาลเวลาเหมือนศรัทธาในใจคนที่แม้จะถูกกดทับด้วยความลำบากแต่ก็ยังส่องแสงในเงามืดได้ ตลาดบางแห่งมีหญิงชรานั่งขายพวงมาลัยเหมือนทุกวันแม้ยอดขายน้อยลงเธอยังยิ้มและตอบว่าของแบบนี้มันไม่พังหรอกถ้าใจเรายังไม่พังคำตอบสั้นแต่หนักแน่นเตือนให้รู้ว่าความมั่นคงเริ่มจากใจไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี โลกออนไลน์เต็มไปด้วยข่าวการเลิกจ้างบริษัทใหญ่ลดพนักงานเป็นพันคนรุ่นใหม่ กลับต่างจังหวัดหางานง่ายๆพอเลี้ยงชีพผู้คนเริ่มกลับไปหาพื้นดินปลูกผักเลี้ยงสัตว์อยู่กับสิ่งที่มีเสียงเครื่องจักรเงียบลงแต่เสียงไก่ขันในชนบทดังขึ้นราวกับโลกพามนุษย์กลับสู่ความเรียบง่าย วัดหลายแห่งเต็มไปด้วยผู้คนที่นั่งสมาธิบางคนมาด้วยศรัทธาบางคนมาหมดหนทางหมอปลายเคยพูดว่าเมื่อเศรษฐกิจตกคนจะกลับไปหาธรรมะเพราะธรรมะคือที่พึ่งสุดท้ายที่ไม่ซื้อด้วยเงินพระอาจารย์เทศว่าฟ้าส่งภัยเพื่อให้คนกลับมาฟังธรรมสิ่งที่ต้องกอบกู้ไม่ใช่เศรษฐกิจแต่คือศีลธรรมในใจคน ข่าวร้ายมีมากแต่ข่าวดีเล็กๆเกิดจากน้ำใจผู้ที่พอมียังแบ่งปันแม้เพียงถุงข้าวความเห็นอกเห็นใจเริ่มฟื้นน้ำใจของคนไทย กลายเป็นทรัพย์ที่มีค่าที่สุดครอบครัวใกล้ชิดกันมากขึ้นความทุกข์กลายเป็นครูสอนคำว่าพอ ผู้คนเริ่มทำสิ่งที่รักเปิดร้านเล็กๆปลูกต้นไม้ทำอาหารขายออนไลน์สร้างงานด้วยมือของตัวเองเหมือนจุดไฟเล็กๆในความมืดพระเถระกล่าวว่าเศรษฐกิจคือกรรมรวมของคนทั้งแผ่นดินถ้าหยุดโลภใจก็พ้นภัยหมอปลายสรุปว่าปีนี้ไม่ใช่ปีแห่งการแสวงหาแต่เป็นปีแห่งการยอมรับศีลคือเครื่องป้องกันภัยที่ดีที่สุด ค่ำคืนนั้นเด็กคนหนึ่งถือเทียนกลับบ้านแสงเทียนสะท้อนบนผิวน้ำเป็นประกายเหมือนทอง มันคือทองแห่งใจที่ส่องจากความดีของผู้คนนี่ไม่ใช่คำเตือนเพื่อหวาดกลัวแต่เพื่อให้รู้ว่าความจนไม่ทำลายมนุษย์แต่ความสิ้นศรัทธาทำลายเราได้แม้โลกภายนอกพังหากใจมั่นคงโลกในใจก็ยังมั่งคั่งเสมอ บางครั้งฟ้าที่สั่นไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวแต่เพื่อให้เรากลับมามีศีลธรรมอีกครั้งหลังผ่านเสียงน้ำเสียงแผ่นดินและพายุที่สั่นหัวใจมนุษย์สิ่งที่ยังคงก้องอยู่ในใจคือเสียงคำเตือน หมอปลายเคยพูดว่าอย่าฟังด้วยความกลัวแต่ฟังด้วยความเข้าใจเพราะสิ่งที่เธอพูดไม่ใช่คำสาปแต่เป็นกระจกสะท้อนความจริงของโลก หลังภัยพิบัติผ่านไปผู้คนเริ่มหันมามองตัวเองมากกว่าฟ้าหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นคำตอบอยู่ในใจของแต่ละคนที่ยังมีความโลภความโกรธและความหลงซ่อนอยู่ ทุกครั้งที่โลกสะเทือนเป็นการเตือนให้เราเห็นสิ่งนั้นพระอาจารย์รูปหนึ่งกล่าวว่าฟ้าไม่ได้ลงโทษใครแต่เตือนให้รู้ว่ากรรมที่เราทำร่วมกันกำลังคืนผลเสียงของท่านช้าและนุ่มแต่ทุกคำเหมือนค้อนเคาะใจมนุษย์ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องลี้ลับแต่เป็นผลสะสมจากการกระทำทั้งใจและสังคม หมอปลายเตือนว่าทุกภัยมาพร้อมโอกาสการสั่นสะเทือนคือการเปิดประตูให้ใจได้เตือนคนฟังด้วยความกลัวจะได้ทุกข์แต่คนฟังด้วยปัญญาจะได้สติหลังเสียงเตือนหลายครอบครัวกลับมาสวดมนต์ทุกคืนบ้านที่เคยเปิดทีวีเสียงดังกลับเปิดเสียงพระสวดเบาๆผู้คนเริ่มหยุดโทษโชคชะตาหันมาทำบุญด้วยใจสงบเปลี่ยนคำถามจากทำไมฟ้าทำแบบนี้เป็นเราทำอะไรให้โลกเป็นแบบนี้คำถามเพียงคำเดียวแต่เปลี่ยนทุกอย่าง ที่วัดกลางน้ำพระสงฆ์สวดมนต์แสงเทียนสะท้อนผิวน้ำพระรูปหนึ่งกล่าว หลังสวดว่าเสียงฟ้าที่เราเคยกลัวอาจเป็นเสียงเตือนให้เราหยุดวิ่งหนีกรรมภัยพิบัติไม่ใช่การลงโทษแต่คือการชำระเพื่อให้โลกและใจคนกลับมาสะอาดโลกที่เราสร้างขึ้นทั้งอาคารถนนโรงงานและความคิดแต่สิ่งเดียวที่มนุษย์ยังสร้างไม่สำเร็จคือสติเราเรียนรู้สร้างเครื่องจักรแต่ยังไม่หยุดความโลภในใจ หมอปลายไม่ได้พูดเพื่อให้กลัวแต่เพื่อให้เตรียมใจเพราะการเตรียมใจคือกรอบป้องกันที่แข็งแรงที่สุดเธอมักพูดว่าเมื่อโลกสั่นอย่าหนีแต่ตั้งสติเพราะสติคือรากของปัญญาและปัญญาคือสิ่งที่จะพาเราผ่านทุกภัยได้หลายคนที่เคยหัวเราะเยาะคำทำนายเริ่มฟังใหม่ด้วยใจเปิดพวกเขาไม่มองเธอเป็นหมอดูแต่เป็นเสียงสะท้อนของกรรมที่เตือนให้รู้ทันก่อนสายความจริงคือหมอปลายไม่ได้ทำนายอนาคตแต่สะท้อนเหตุที่กำลังก่อผลเพราะทุกสิ่งบนโลกนี้ล้วนเป็นลูกโซ่ของการกระทำเมื่อเราหยุดเหตุผลก็เปลี่ยนไป ในช่วงเศรษฐกิจตกคนไม่มีเงินบ้านหรือแม้แต่งานแต่ความเมตตาก็ปรากฏขึ้นผู้คน เริ่มแบ่งปันทั้งข้าวของรอยยิ้ม และคำพูดดีๆหมอปลายเคยบอกว่าประเทศไทยจะไม่ล่มหากคนไทย ยังมีเมตตาและสิ่งนี้เริ่มปรากฏจริงในทุกมุมเมือง เด็กๆช่วยตักอาหารให้ผู้สูงอายุพระแจกน้ำดื่มคนหนุ่มสาวอาสาเก็บขยะทุกการกระทำเล็กๆกลายเป็นคำตอบของคำเตือนทุกภัยไม่ได้มาล้างคนดีแต่เปิดพื้นที่ให้ความดีปรากฏ เสียงฟ้าร้องเหมือนคำเตือนอ่อนโยนฟ้าไม่ได้โกรธมันสอนให้เราฟังด้วยใจพระพุทธองค์เคยตรัสว่าธรรมะอยู่ทุกหนแห่ง เพียงแต่ใจเรายังไม่สงบพอจะได้ยินการฟังด้วยสติและศรัทธาจะนำไปสู่ความเข้าใจและความรอด หลังภัยพิบัติผู้คนหันกลับมาหาธรรมบ้านที่เคยเปิดทีวีเสียงดังกลายเป็นเปิดเสียงพระสวดเบาๆหลายคนเลิกโทษโชคชะตาและถามว่า เราทำอะไรให้โลกเป็นแบบนี้แทน หมอปลายเตือนว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่แผ่นดินแต่คือใจคนเมื่อคนหันกลับมาหาธรรมแผ่นดินก็เริ่มสงบเด็กๆวิ่งเล่นเท่าตากผ้าพระบิณฑบาตด้วยรอยยิ้มเสียงระฆังและธรรมชาติสะท้อนชีวิตใหม่ ในเมืองผู้คนกลับมาทำงานแต่ไม่เร่งรีบใจเต็มด้วยความเข้าใจในคำว่าพอเสียงสนทนาเปลี่ยนไปเป็นเรื่องศีลธรรมการช่วยเหลือและความสงบใจแผ่นดินฟื้นฟูในทางศีลธรรมมากกว่าทางเศรษฐกิจ พระอาทิตย์ขึ้นช้าๆท่ามกลางหมอกบางโลกเดิมแต่เต็ม ด้วยชีวิตใหม่ผู้คนเห็นคุณค่าของสิ่งธรรมดาน้ำสะอาดข้าวจานหนึ่งและคำพูดดีๆในขณะเดียวกันผู้คนทั่วประเทศร่วมกันจุดเทียนแผ่เมตตาให้โลกฟ้าและใจของตนสงบอีกครั้ง คืนนั้นฟ้าสว่างด้วยแสงเทียนนับล้านดวงแผ่นดินดูเหมือนยิ้มเมฆเปิดเผยให้เห็นดวงดาวพร่างพรายเสมือนดวงตาของฟ้าที่มองลงมาอย่างอ่อนโยนฟ้าไม่ได้โกรธอีกต่อไปแต่ให้อภัยแล้วเพราะมนุษย์ เริ่มเข้าใจว่าทุกภัยคือคำสอน ทุกการสูญเสียคือโอกาสในการเริ่มใหม่ ในวัดแห่งหนึ่งพระเถระนั่งริมสระน้ำมองเงาพระอาทิตย์สะท้อนบนผืนน้ำ และกล่าวเบาๆว่าโลกเกิดตั้งอยู่ดับแล้วกลับมาเกิดใหม่ เหมือนใจคนหากละความโลภโกรธและหลงใจก็เกิดใหม่ได้เช่นกันเสียงของท่านเบาแต่ชัดเจนเข้าใจได้ด้วยใจ ผู้คนเริ่มเข้าใจว่าคำทำนายของหมอปลายไม่ใช่เพื่อให้กลัวแต่เพื่อเตรียมใจรับความจริงโลกไม่ได้ต้องการให้เรากลัวภัยแต่ต้องการให้เรารู้ทันภายในใจหากใจสงบฟ้าก็ไม่จำเป็นต้องสั่นอีกต่อไป เช้าวันหนึ่งหมอกจางเหนือท้องนาพระอาทิตย์ขึ้นส่องแสงทองทั่วพื้นดิน พระเดินบิณฑบาตเด็กๆกราบรับด้วยรอยยิ้มเสียงนกก้องฟ้าสิ่งธรรมดาที่ใครอาจมองข้ามกลับงดงามที่สุดหลังพายุใหญ่เพราะความสงบแท้จริงไม่ได้เกิดจากการไม่มีภัยแต่เกิดจากใจที่ไม่หวั่นไหว ฟ้าไม่ได้สั่นเพื่อให้เรากลัวแต่เพื่อให้ตื่นรู้แผ่นดินไม่ได้ไหวเพื่อทำลายแต่เพื่อให้เรายืนด้วยสติเมื่อใจมนุษย์ตั้งมั่นในธรรมโลกก็ฟื้นด้วยแสงแห่งเมตตาและเมื่อเสียงฟ้าดับสิ่งที่เหลือไม่ใช่ความกลัวแต่คือความเข้าใจว่าเหตุการณ์ทั้งปวงคือบทเรียนและเสียงเตือนให้มนุษย์กลับมามีสติและศรัทธา ปี 2568 ไม่ใช่ปีแห่งความพินาศแต่คือปีแห่งการตื่นรู้ฟ้าเริ่มสั่นดินไหวน้ำเอ่อเศรษฐกิจล่มทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ใช่เพื่อโทษใครแต่เพื่อให้มนุษย์หยุดโลภหลงเร่งและเริ่มฟังเสียงธรรมชาติหมอปลายเคยเตือนว่าที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ภัยภายนอกแต่คือใจที่ไม่เคารพกฎธรรมและมนุษย์ยังมีโอกาสเปลี่ยนใจกลับมาดีได้เสมอ ประเทศไทยอาจผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ในความมืดนั้น เองเราได้เห็นแสงเล็กๆที่ส่องจากใจคนไทยแสงของเมตตาแสงของศรัทธาและแสงของความดี เมื่อแสงเหล่านี้รวมกันโลกก็เริ่มสว่างจากข้างในไม่ต้องรอปาฏิหาริย์จากฟ้าเพราะปาฏิหาริย์แท้จริงเกิดจากใจคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังอย่ากลัวกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแต่จงเตรียมใจให้พร้อมและดำเนินชีวิตด้วยศีลด้วยสติและด้วยความเมตตา ไม่ว่าโลกจะหมุนไปทางใดคนที่มีธรรมในใจก็จะไม่หลงทางขอให้ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องนี้มีสติ ในทุกย่างก้าวมีเมตตาในทุกคำพูดมีศรัทธาในทุกลมหายใจและขอให้ความดีเป็นเกราะคุ้มภัยในวันที่โลกสั่น จงจำไว้ฟ้าไม่เคยโกรธดินไม่เคยแค้นธรรมชาติเพียงต้องการให้มนุษย์ฟังด้วยใจที่สงบเมื่อใจสงบโลกก็จะสงบและเมื่อใจเต็มไปด้วยธรรมแผ่นดินก็จะฟื้น หากคุณยังเชื่อในพลังของความดีและยังศรัทธาว่าฟ้าไม่เคยทอดทิ้งผู้มีธรรมขอให้ติดตามเรื่องต่อไปในตอนใหม่ ที่หมอปลาจะเปิดคำเตือนของปี 2569 ปีแห่งการเปิดประตูกรรมที่โลกกำลังจะเปลี่ยนอีกครั้ง จงตั้งใจฟังในวันนั้นเพราะเสียงของฟ้าอาจไม่ดังแต่จะพูดกับหัวใจของคนที่พร้อมเท่านั้นขอให้ทุกชีวิตปลอดภัยมีสติมีศีลและมีธรรมเป็นแสงนำทางขอให้ความดีในใจทุกคนเป็นพลังให้โลกครั้งใหม่ฟื้นคืนด้วยแสงแห่งเมตตา หากคุณได้รับแรงบันดาลใจจากบทเรียนนี้อย่าลืมกดถูกใจแสดงความคิดเห็นแชร์และติดตามบทความต่อไปเพื่อร่วมสร้างสังคมแห่งความสงบและเมตตาด้วยกัน